แม่สอนผมว่าสิ่งที่คุ้มครองชีวิตก็คือเทวดาเขาพิเศษเหมือนเทวดาพี่นุ้ยก็เหมือนเทวดานะเทวดาแหมปากก่ากัวไม่ปลอ่อยจอจิ๊แหลมรุดมัดกูมันใจใจไม่ขีนะกระบาไม่ซ้างนะก็เก่งไม่เจอนายบาดหลวกว่ามันหิ่งหอยแลวแมดป่าก,กึโยกลางบึงไปดำ้ดั้วิ่งมาเลยพี่นุย้ยมากับเทวดา เนเองกูเทวดานี่แหละไม่ใจดันหล่านพอกว่าห้อกาอเามืองฟูตัดไม่เหลืองี่เหลาก็แหลด้วยกันก็ใต้หล่มเล็กเล่นไ,ไม่พากก็ไปห้าหมอ้อหนูพีดด่แดงครับคือจิตใจผมก็อยากจะนําแม่ไปโรงพยาบาลเลยครับแต่จะไปได้ไงนี่เจ้าสารก็หมดพอดีเงินก็ไม่มีสักบาทเดียวหยุดงานมาติดกว่าวันแล้วเลี้ยงครับแล้วคนจนนี่พี่ดทางทำงานวันต่อวันกินไปวันวันวน,นี คือจังวจริงอายุแก่ปีนี้ต่อโดยหกสิบเจ็ดครับหกสิบเจ็ดเลวนูนะอ๋อเฮียน,น้องเตียงครับน้องน้นนองพาไปตึกรงพยาบานนะครับแกนแกต้องปวดตึงหมอ,อ,องเงยอคตรคิดกว่าแล้วนี่ไม่ใช่ต้องเครียดก็ต้องของคนยามีบัรามันก็เหมือนอะไรไปเสีงไม่ไม่เมื่อน้องออกิบเจฟรีครับไเถเงก็อย่างนี้เบือเดนนะ ดอกกิปแกดังหลักษามันฟรีแต่เก่งยานัินไม่ต้องเตี้ยเจ้าการอดแต่เก่งเก่งหืออากนดอกกิปแกดขึ้นรอดมันไม่กินมันฮะไอ้คนโยตรงยาบ้าดอกกิปแกนั้นฟรีทั้งยาทั้งน้ำเกลือดังหักษาแล้วคนกว้าว่าเจงข้าวแข้งจานซีมานั่นแหละเจงเออมูแดงจานเย็ดทิพันนั่นแหล,ละหมูแดงวันนี้นายดูนี่เกลือ ปันโบ้ที่ชอนกับแม่แนวนี่กินกรูจ้งก้ามูนแดงจานใหญ่ทิพวังอีกเจ็ดจอนอยู่ก็เปิดบัดลมหลุกแทงปลิวมดซอยอบ้างนี่บ้างไงดูดิปลิวมดไม่มีเลือจดจริงเดียวคยรูกินแรงแล้วโย่เรื่องยังไงข้องมันแพงแล้วก็กูก็ไม่ได้หวาเลยกินลงไปตึง้งเชียงหวาโบบพยาธิเขาเตี้ยงเงินคืนนั่นก็ตีประจุหน่อยในปุง้ง กองพยาดมันหมากนี่ไปแบกให้ลูกคนน้อ,นอยลกพยาดที่ไหนไปหนุย่ยอ๊อกเข่งนี่ครับคัวาแล้วดับกันแล้วล่ะไอพี่เนี่ยป่อว่าจิตกัะตะออกตอนเลยต้อาอย่างนี้ดีกว่ากับพี่หนุ่ยกับพี่เทงครับไหนไหนพี่ก็มาก็มีความเป็นห่วงแม่ผมครับผมพูดกันตรงตรงเลยครับผมไม่ชอบอกค้อมขอ,ขอ,ขอ,ขอยืมตังค์พี่หนุ่ยจะสองร้อยครับนะฮะก็คือสองร้อยนี่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตแม่ผมมากกับซื้อยาซื้ออาหาร เองไ้พ่อครับพวกพ่อกับรองรองรอยกับพี่ดุ้ยครับไม่ไกลรองรอยวัวเก้าว่ามันลีโลยี่ิบแล้วแา่นี้ปลาเก้มโลีรอยว่าแล้วแ่ะน้อยนองอจือยาจือยุบแล้วรองรอยน้ำหย่มยุ่งไรฮอนพี่นุย้ยครผมกลาต้องแทนสาวเลยพี่นุ้ยคำพูดอย่างนี้จะหาที่ไหนได้ที่ตาแม่ได้ยินคำพูดแม่คงจะปลื้มใจมาก <c oughs> ผมขนลุกเลยพี่นุย้ยนั้นพี่ดุ้ยผมขอยืมสักห้าร้อยนะครับ พ่อครับได้ลูกได้ลูกป,ปัดเดี๋ยวรำม,มาตัวเดียวพอที่ก็ลงเลยได้หลูกปัดเดี๋ยวรำครันลุไม้เดี๋ยวห้าอรอยมันกิดแล้วคนเราทำไม่ไห้กันนี่ห้าร้อยก็พอแล้วไ่นุ้ยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วห้าร้อยกับห้าร้อยทิ้งไปแน่คุณประชิดดีว่านับไปนอนเล้วไมตอยบอกว่ากูยืมทามดักฟัน,นอ,อ รอยกูว่ารอยไอ้หนองเคียง่ารอยอ้แต่มันยืมมึงกูยืมจอเลยอันนี้ลุ้ยไม่มีเลยไปกับออกช่องกาวหมดแล้วคุณออกช่องกาวพาไปหมดเลยร้อยสามสิบก้าจก็เซอร้อยเต็งสองร้อยโพดร้อยห้าสิบแล้วก็หม้อควายไปด้วย หม้อไฟไดอะหม้อไวายได้ริมเรือนข้าวก็ปลอดไปแล้วตกลงไม่ด้วยไม่มีไม่ไม่มพี่แท้นะครับตัวต้มยาบานทับโหม้ออะไรนะยาละมุนเลยเอ้ยต้องไม่รู้จะก,กี่หม้อแล้วเล้กเกยเลิกแกับยาลมุนไปรน,นกูเหนือ่อยเหือนไม่เกินไม่ออกไปตึ้งก็ต่ำน้ำน้อยต้เพื่ออ,อ๋อโคตรติดตานก็เลยติดหลกดได้แล้วก็ต้อยโป่งโป่ง ตะกิตตานตะหลกรู้จักแม่เมือดอ้ยได้รู้จักแม่ก้อยหลกให้นู่นนุ้ยแต่เกิดดอกจากแม่ปุ้งโป้งแล้วก็นามลางก็นามนามลางหลุดได้ฮะเนี่ยไอ้เมียมึงไอ้เมียกูไปกินแม่กูบอกกินออกดัำโป่งเลยหลกดขี้หลวงเลยอ่าอันนี้เป็นนิว่าอันไอ้ต้นหลุดหลัวไอ้ต้นบุ้งกบขี้หลวงขี้หลวงอันนี้กูไม่ดูตำฟื้นแล้วอันนี้เิ็นว่าต้นเมียนุรำอยู่ปฟื้นปื้ด ไม่ย่อยนะยไม่ย่ายมีอปด้าแลโรัวเลยแต่แกไม่จุวยแกก็จุวยเหมือนกันนี้ยเพื่อจุวยด้ากูแล้วมีอดไาไม่ออกเลยเหรอเมลพี่นุ้ยออกเก่งนี่กับขวาแล้วนี่พวอะไลัยอะไรเนี่ยมีตัวสอนจารึกมาด้วยไหนนเขียเขียนอะไรพี่นุ้ยอ่านดูดิครับไอ้หนองเคียงไม่อ่านพี่นุ้ยก็รู้ผมต้องมาช่วยทํานาแม่ตั้งแต่อยู่ปหนึ่งผมไม่เรียนหนังสือที่ไหนแล้วเห็นไม่เรียนชุนถึกข้าหนอโรงเรียนไอ้โรงเรียน ผู้ย่อยไอ้เหล่านั้นก็ไม่มีเวลาก็แม่ป่วยแมึเงมเรียนชุวนึกหน้าผู้ย่อยเลยกูเรียนกำบนั่นดีเดียวได้พออ่าน้ำมันควังแล้วสิพี่แท,ท่งก็ได้ครับผมไม่ได้่าแวหนรับพอหน่วยมันตาอย่างดีอ่านดูนี่พี่หนุ่ยหน้าว่าพวงมาเลยจองที่แบทแมนเนี่ยหยิบปวงมาเลย ดูชื่อเจ้าของโอจะเปลีป่ยนไปอ๋ออะไรไม่น่าฟังสองตานั้นจ้องมองนัาสอนเขียนด้วยป้ายันเจนะมีวันมีตอน ตัวอักษรจารึมาเอามาประชมเรียมปักมันหัว,ว,ว,วดให้มันเรียมในปาตาอักษรกวางวางเป็นระเบียบอักษรทำค้อยเกินปีนา ตัดซ้อรูงมันอยู่เหนือกว่ารวมป้ยัญชนะอ่านไม่ออกเลยแปลกใหม่จักอะไรอ่ะแม่วางเป็นเต้าวางเป็นแต่ววแตกับกวนไม่ออกไก่ต่างาวไรอยู่นี่คิดว่าชื่อตั้งแต่อายุสามสิบแปดปีจนขาดเตี้ยนอายุหกทิปไม่อ่อนไอ้ยิงไกเอาพวกนั้นเลยนเงี่ยมาครอบกระนุ่นหนึ่งยิงโต๊ะมูตายจ้อง,องจริงอ่ะพี่เดงพื้นบัดกับ เอ้อนยิงบอกร้อยจังหวะคนฝากอิจานมายุติบานแล้วป๋อเจ็ก็เป็นผู้ย้ายแล้วจึงกันจังหวะป๋าจังยิงจังใจึงงขาอยากว่าแล้วนายบานก็ขวดอิดแลนอยู่จนเปล่าคนจักปืนยิงยิงซิบเกานัดยิงไอตัวตะกวดนั่นกับซิบเกานัดยิงแลนยิงกันไหวเจงเลยขึ้นกรองโดนไหมครับโดนเปล่าแตกมันไม่มีเลือดด้วยเดี๋ยว จ้าป้องจ้าเน่กวอย่างแรกเนี่ยวันนี้คอยที่ยิ่งมาเผาไ้เบิงก่อนอย่างแรกอีดาค่ะด้วยไอคอยหล่าเราคุณต้องหรอเนี่ยเราไม่หนีมาหนังสือไม่ออกเลยเราเราไม่เอาเรียเปื่อนไหมเพียงงานไม่ออกเพียงงานไม่ออกกูงานออกอยู่คนเดียวมันต่างกันเอาเพียรู้กันอย่างออกกันเหมือนเราได้เพี่อคุณเมือนเฮ็นจริงหนังร้งงานอย่นั้นมึงไม่เชี่อกูก็ไม่เชี่อเราเหงาเพียเปื่อนอย่างไร เหยียดฟอมแต่บอดแหลนมึงเรียกว่ากูตกจับหลักพอลทำไมพี่ดูพ่วข้าใจว่าเองอย่างต่างส่วนกันดังมันกจข้าใจพ่วงอย่างต่างพอกินเสร็จไอ้ไรมึงว่าไอ้มึงเหยียบแบบเลยชิคบิงอะไเช็ดบินอ่อเช็ดบินเออเต็งไอ้ชิคบิงกูใหญ่เลยไรชิคบิงไอ้โนวาจึงก็เช็กก็เช็กไส้ซาดแบบทั้งไงแกดอกกันนี่ว่าดาวได้แล้วนี่จะรู้ได้ไงว่าเท่าไรอ่ะรอคอยจับจิ๊ ไอ้เที่ยนไอวบาเที่ยนจิงไม่บาดเจ็บเแล้วยิบตาโดนไอ้เต่งไปจับบุตรปานเพราะว่าไปจากบุตรปานก็ต้องยิงพุ่มโดดลงกังน้ำก็กองอาหารก็อยู่ริมน้ำบึ้มโดดทำไมเดีก็วางการไว้ในเล่นตายได้แล้วกูก็ยัดแม่ว่วยหมดถึงคว่างลมใจช่วยโตอยู่ครับพัดไปราไปโยกทางบินแล้วแต่เพิ่งตกจับอ่ได้ปลอมหลงหมอดัวแล้วก็ว่าเจ้า ด้ยเัินนะต้องก็หลวงม่อโยกันหลวงเปียบม,มันไม่ใช่นี่การไรหลวงม่ออันจังหวะนี้แบ่มันติดคัดจ้ะนีุน้ยนี่แกมีเรื่องมีราวเลยแม่ตื่นเลยแม่ตกเียคครับคุยกับใครนะนุย้ยเพอพี่หนุ้ยก็มีเท่งมาเยี่ยมครับได้นุย้ยครับ ทำแล่ที่โลกแล้มันเอาขาดจากหมายกันเรือ <c oughs> ข้าอะไรแม่มันเอาจากไปไม่ใจเตีโลกติดขาดจากไปอยู่มั่งเรามาเหยียมกายไม่ใช่มาเชี่ยขาดจากจะต,ตับใจนในติดตั่วมั้ยตุกแก่นั่นเตน่ลานนาป้านกายยากเจนก็ว่าปรับง่ายกว่านักเปียน และกันจะไม่จาเจียนแก้เชื่อนนี่อยากฉัก็เปลี่ยนไปโลกีรุนแล้วในนู่นนู่ปลุกนี่ทั้งแด็กลงบอกเกิดน,นี้ลงไปตามานอยู่บริษัทแล้วคุยง่ายทั้งไร่หุ้แล้วแต่จร้านก็ไม่เอ,ยอยาสวยเแอะมันปรับช่องบาทแต่ว่างนี้มันปรับผ้าเป็นเย็บ้าบาทแต่กูติด้าปรับมันชิบบาทแล,ปปแล้วก็ชิบแปดปีแล้วเกิก็ได้ยี่มากนัน ทิพแปดปีเดยวกูติดอยู่ที่แปดปีเกูเป็นโรคกาเจ็บืือชัดอเอาเงิ้ยไหมโบเอินไปเอิยยร์นกกี้ทานแล้วกูติดอยู่อันแล้วเราเ้อบ่เอิร์นนั่นแล,นนนแล้วแม่ครับมันมีพวงมาลัยมันแปลกมากครับกลิ่นเขหอมแล้วดูดูมันเหมือนว่าผมเข้าใจว่าของเด็กเล่นเป็นพวกว่าพวกไรอยู่กลางทุนะ่งนามันก่อนที่มีลูกโป่งมาติดที่รั้วบ้านนะแม่ที่เราได้รางวัลสองพันนะที่แม่อ่าในให้ฟังอ่ะ พ่โอ,โลโอ,อหลบโพงเลาวน่ยเป็นนี่เป็นพวงมาลัยพรนี่น่ะเจ้าวันนั้นคืออกอกมันเอาแม่อ่านได้แปลงนะคนบรรนัะนเทียบเปรียบทรัพย์จิตใจโอ้เหมืนอนเคยเราแล้วแม่แมมก็ได้หลกก็ได้มาจาเรียนหน่อยนี่ก๊อไม้หรแม่เรียน,ลย <c oughs> นหมมยนลูไม่เรียนมาเลยปนคุณหน่่ยเลยแลวไม่ไปหลูกเรียนคุณใน,นความ,มเรียนในพุ่งแม่กับพ่อแล้วแล้วยังหลูกเรียนในพุ่งแม่ ไม่ร,เรงเรียนเลยป่อยต่งดีจใจกับใู้ชยแล้วลดาวออมือป<ะ>อเราแก้วงลูกนี่นาคตจะกตัวกูมาปักกายเคีื่อนคือนั้นกูย,ยุ่งเหมือนเจ้าไม่ประนอค่าได้น่กูๆๆาบาดใบเหลืองลอเลยแรงบอกกูนาะงตเปีนี่เพตาวาหนาตูนหนุยอะไขาจาก็จัไม่เอากลอบเตแล้วจัหลอดไหไมั้ง ไอแม่ค่อยพูดนะครับก็มาเยี่ยมที่ปตีดเราโดยที่แบดบ้านที่เราหลวงอาจารย์เอาติบบาทนี่ไอ้บาทดูอาจารย์ไม่เอาหรือเนี่ยเอาใจได้ไหมติบบาเดี๋ยวก่อยมาหลายรายจนรอดวันบ้านจะพอบ้านกันที่แบดวันลุกรอถแล้วมันเมาไรรอดัวก็ไอแม่นั่งจะมีแม่ในพันเด้เดี๋ยวแม่จะเป็นลมวันนี้แม่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยแม่ ไเต็มหก็กตกุยนได้มาเลยใส่ะลได้โจกได้หลาบเล้ามึงถึงแลพวกมาเลยหัวในเจกกูดินแชรอืมพวกชักมาเลยน้าบานใจเลย้างว่าปากบอดเต็มแมพวงมาเลยผูกเก็บแก่ตามทิพวงกว่าวันในอ้องเทียดแจงปล่อยล่วงมากลุมกลุ้มเฉยพวกนี้ก็เป็นบนัวมาวางมันเข้าพวกรีดเลยงานรักในวัดมันเลลักมันด้ลงตั้มมาวางให้กู เอมึงเก็บไว้แลลวควานไม่ออกตู้ตุกระีนกพ่วงพุ๊ดเลยเหลือกันบาคนหันไม่ออกหลือ